แต่หนูนั่งได้ก่อนหน้านี้แล้วนะ
ใช่
แต่วันเนี้ยชัดๆเลย
หนูห้าเดือนกว่าค่ะ
หนูประมาณหนูนั่งได้ตอนประมาณห้าเดือน ดูสิคะ
โอ้ หนูหนูไม่หนักโบเหรอลูก
หนูชินค่ะ ไฮโซโบใหญ่
โบใหญ่จริงๆ ตายแล้วเดี๋ยวนี้ตกใจบูบูนั่งเล่นเองเลยค่ะ หนูนั่งได้แล้ว โอ้โห อยู่ดีๆหนูก็นั่งนั่งตั้งนานใช่ไหมคะ หนูเก่งอ่ะ หนูนั่งเล่นตั้งนานเลย นั่งกี่นาทีแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่คุณฟลุกไปพี่อ้อนี่ออกเขาก็อยู่อย่างนั้น
โอ้โหนั่งสองนาทีกว่าละสามนาทีแล้วเหรอคะ โอ้ เดี๋ยวนี้เอาจับหนูวางเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้หนูจะตั้งได้ ปรากฏหนูตั้งได้อะค่ะ โอ้ทุกคน นาตาชานั่งได้แล้วค่ะ โอ้โห นี่นาตาชาตอนแรกเขาเล่นของเล่นอันนี้อยู่ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตอนแรกเดี๋ยวนี้ก็เอาวางไว้อย่างนี้ ดันนาตาชาอยู่ ก็นึกว่าถ้าเอาออกนาตาชาล้ม ปรากฏไม่ล้ม นาตาชาตั้งได้ นาตาชานั่งได้แล้วอ่า สนใจของเล่นมุ้ยเฮ้ย โอ้ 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 นาตาชานั่งได้แล้วจริงๆด้วยอะค่ะ โอ้ แต่หิวมาก โอ้ หนูหิวมากเหรอคะ อันนี้อยากเอาอยากกิน เอาอยากกิน อยากกิน จะดีเหรอลูก นี่นะคะ หนูกำลังพยายามนั่งอยู่ค่ะ โอ้ อ้าว หนูกราบ
โยคะขั้นเทพค่ะ โอ้โยคะขั้นเทพ
เป็นไงลูก โอ้โห
นี่
โอ้ย หนูนั่งแล้ว นั่งเป็นเพื่อนพี่ดัมโบ้ไง
นี่
เออ เก่งจังเลย
เก่งไหม
เก่งจังเลย เออ นั่งได้ด้วย
เก่งไหมคะ นี่แม่เห็นวันแรกว่าหนูอยู่ได้นานอย่างนี้เลยนะ นี่ถือว่านานมากนะ ไหนดูนะ อุ้ย
<laughs> นั่งเหมือนพี่ดัมโบ้เลยอะค่ะ เออ หนูตามพี่หนูเหรอคะ ท่าเดียวกันเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็งงว่าทำไมหนูต้องนั่งท่านี้ เออ หนูก็นั่งท่านี้เข้าใจแล้วค่ะ อ๋อ ไม่มีใครสอนหนูพี่ดัมโบ้สอนหนูเหรอลูก หนูก็เลยเรียนรู้ล่ะคะ
เก่งๆเด็กจะยืนแล้วอุ้ย
อุ้ย นาตาชาเดินเหรอ
แล้วจะเดินค่ะแล้วจะชอบเดินค่ะ
อุ้ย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 
แล้วจะเดินค่ะ เอ้ย
โอ้ หนูหนูไม่หนักโบเหรอลูก
หนูชิวค่ะ ไฮโซโบใหญ่
โบใหญ่จริงๆ
อืมไหนเปิดพี่โบให้ไหมลูกอ๋อยืนหนูชอบยืนค่ะ
ไหนไหน
กระโดดดึง
ลูกสาวของ daddy ไหนดูสิ
อ่ะดึง
โอ้ โห โบยิ่งใหญ่มาก
ดึง
โอ้
ดึง
โอ้คุยเหรอคะ
ไหนเปิดพี่โบนะเปิดพี่โบแล้วหนูจะคึกมากเลยหนูมีเพื่อน โอ้ย P R P I N G O P I O เออ นี่แม่ไม่ได้ทำนะเขาทำ เขาดึงดึงค่ะ เดี๋ยวนะนี่ หนูจะโชว์ท่าเดียวกับพี่ดัมโบ้ใช่ไหมคะ หนูจะนั่งท่าเดียวกับพี่ดัมโบ้โชว์นี่ค่ะน้องนาตาชานั่งได้แล้ว เอ๊
ไหนคะนี่
ใช่ค่ะ
โอ
นี่
้
เขาเลียนแบบพี่โบ้เลยนี่ ดูสิคะ
โอ้
ใช่ไหมลูก
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
ขาวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ สิบหกแต่หนูนั่งได้ก่อนหน้านี้แล้วนะ
สิบหก ใช่
แต่วันเนี้ย ชัดๆเลย
หนูห้าเดือนกว่าค่ะ
หนูประมาณหนูนั่งได้ตอนประมาณห้าเดือน
อาทิตย์หนึ่ง
ยังไม่ถึงสิบวันเลยใช่
ใช่ห้าเดือนไม่ถึงอาทิตย์
ใช่หนูเรียนแบบพี่โบนะคะดูสิ
เราก็งงว่าทำไมหนูนั่งท่านี้ตอนแรก ไปมาอ๋อเพราะว่าพี่โบนี่เอง
หนูเรียนแบบพี่โบ แม่ไม่จับ
น่ารักแลบลิ้นตลอดเลยดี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  ว้ายคว่ำลงไปแล้ว ว้ายคว่ำลงไปแล้ว
เอาใหม่ไม่ตกใจ
<laughs>
เอาใหม่
หัวหนูหนักค่ะ
เอาใหม่นั่งท่านี้ เอ้ยนาตาชา นั่งอ่านหนังสือลูกเอาเอา มันเลื่อนไงมันลื่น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  หนูนั่งอ่านหนังสือเหรอคะ โอ้โห โอ้ย โอ้สงสารสงสารสงสาร
นี่นะคะเบบี้นาตาชานะคะ กลับมาถึงห้องแล้วนะคะแล้วหนูก็นั่งโชว์อยู่เป็นนาทีแล้วนะคะ เก่งที่สุดเลยนะคะโอ้โหเดี๋ยวจับวางเข้าแมะเป็นพี่ดัมโบ้เลย โอ้ยนาตาชาเก่งที่สุดในโลกเลยโอ้โหน่ารักที่สุดเลย นี่ หนูนาตาชานะคะ ว่ายล้มอ๋อก็ชิวไปเออก็ไม่ได้ล้มนะ ก็ได้นี่ลูกได้นะได้นะท่านี้ได้ใช่ไหม อ๋อหนูก็ชอบเนอะ โอเค ดูดูชิวนะ <laughs> <laughs> ไหนยิ้มหวานยังคะ น้องยิ้มหวานยิ้มหวานโชว์ยังคะ อืม ถึงบ้านเราแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เรื่องนั่งของหนูเป็นเรื่องปกตินะคะ เบบีนาตาชานั่งมาประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีค่ะ เพิ่งตื่นนอนค่ะ หนูก็เลยนั่งง่วงๆแบบนี้นะคะ อืม หนูเพิ่งกลับมาบ้าน หนูก็เลยตื่นเต้นบ้านตัวเองนะคะ ตื่นตลอดเลย ขอให้ได้ตื่นก็ต้องลุกเลยนะคะ ตื่นเต้นตลอดเวลาตอนนี้นะคะ ท่านั่งหนูเหมือนพี่โบ้เลย พี่ดัมโบ้หนูไปไหนนะ นี่วันนี้เพลย์เพนหนูมีหนูคนเดียวเลยเหรอ อืม หนูจะ หนูยังไม่ตื่นดีใช่ไหมลูก อือหือ ผมยังเสียทรงอยู่เลย เออ อ๋อ แต่หนูนั่งเก่งจังเลยอะค่ะ นั่งนิ่งเลยเนาะ อ๋อ อ๋อ อยากให้เดดดี้ช่วยไหม เดี๋ยวเจ็บแขนเดดดี้ช่วย
คนเก่ง ค่ะ นี่ไง อุ้ย โอ้โหย นี่ค่ะ นี่ค่ะ